คือผมเนี่ยได้รับรายงานเมื่อประมาณ 17:00 น.นะครับจากผู้ช่วย เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งได้โทรศัพท์รายงานนะครับว่ามีเหตุเจ้าหน้าที่ชุดลาดตระเวนป่าของเราจำนวน 5 นายนะครับได้ไปเดินตรวจลาดตระเวนป่าบริเวณ ยอดเขาใหญ่นะครับซึ่งเป็นต้นน้ำของห้วยระบำนะครับและเกิดปะทะกับกลุ่มพรานนะครับมีเจ้าที่ของเราถูกยิงบาดเจ็บ1นาย
คำบอกเล่าของนายบรรพต คันธเสนผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 12 หัวหน้าของนายยอดวงดวงดำเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าที่ถูกยิงบาดเจ็บสาหัสจากเหตุปะทะกับพรานล่าสัตว์ได้สะท้อนถึงพฤติกรรมของกลุ่มคนที่หากินโดยการเบียดเบียนธรรมชาติและประเมินค่าของพืชพันธุ์สัตว์ป่าเป็นเพียงตัวเงินเท่านั้น ในขณะที่คนอีกกลุ่มที่แม้จะต้องเสี่ยงชีวิตในป่านานหลายวันไม่ได้เจอหน้าครอบครัวและไม่รู้ว่าจะได้กลับบ้านหรือไม่แต่กลุ่มคนเหล่านี้กลับยอมเสียสละและเอาชีวิตเข้าแลกกับการทำหน้าที่พิทักษ์รักษาและปกป้องทรัพยากรของประเทศ
การทำงานอย่างนี้ต้องทำด้วยใจรักนะครับเพราะเงินเดือนก็น้อยนะครับสวัสดิการแม้จะมีแต่ก็ยังไม่เพียงพอพูดง่ายๆนะครับ
ด้านนางสมพรวงดวงดำภรรยาผู้อยู่เคียงข้างและคอยให้กำลังใจมาโดยตลอดเล่าด้วยน้ำเสียงสั่นเครือว่าวินาทีแรกที่รู้ข่าวรู้สึกตกใจมากและไม่คิดว่าสามีของตัวเองจะต้องมาเจอเหตุการณ์เช่นนี้แต่ก็ภูมิใจที่หน้าที่ของสามีได้ช่วยรักษาผืนป่าซึ่งเป็นมรดกที่สำคัญของประเทศ
เสียใจมาก ก็ยังเป็นห่วงกลัวคิดว่า แย่ เพราะว่าเรายังไม่เห็นและอีกอย่างเขาบอกว่ากว่าจะได้ออกจากป่ามาก็นาน เสียเลือดเยอะ ก็ห่วงกังวล ก็มีก่อนจะเข้าป่าก็บอกเขาเลยว่าให้เดินดูนะ เดินดูซ้ายดูขวา เขาก็บอกว่ารู้แล้ว แต่ก็ไม่คิดว่าจะเดินโดน
เหตุการณ์ครั้งนี้คงจะไม่เกิดขึ้นอีกหากทุกคนมีจิตสำนึกช่วยกันอนุรักษ์ปกป้องทรัพยากรธรรมชาติไม่ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่เพียงฝ่ายเดียวนนทวัฒน์ วรศรีถ่ายภาพ ลลิวดีตั้งศิริตระกูล Daily News TV รายงาน